สวัสดีครับผม Galaxygamer TV นะครับ วันนี้เรามาเล่น RV 11กับปิงปองกันนะครับ ไอช่อง VR Wazky นั่นแหละ ช่องอะไรก็ไม่รู้ เอ็งเล่น carry ใช่ไหมปิง
เองก็ carry ใช่ไหม
อืม ไม่ carry
ไม่มีสิทธิ์ชนะ
ยังไงก็แพ้เป็นโปร carry
กดไปตัวได้ยังไง
<laughs> เอาก็มันเป็น carry ไปละปิง
กว่า
ตัวนี้มัน carry
เออน่ะ carry ติดทนนานเลยอะ
หรือจะให้มันเอากาลีมาล่ะ
อันนั้น carry เกิน
โอเค ไป เพื่อใช้ปลูก ฮะ เพื่อสู้ไม่ได้หรอกปิง carry เป็นโหดกว่าเอง อุ้ยพูดผิด carry มันกากกว่าเองเพื่อสู้เองไม่ได้หรอก เกือบตายแล้วน่ะ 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 เอารูนขี้มาด้วย เพื่อนน่ะ วางแป๊บ เออ มาเถอะไม่กลัว ไม่เคยกลัวอยู่แล้ว อยากตบก็ตบไปดิแต่ถ้าตบได้อะนะ ถ้าทำได้ก็ทำไปเถอะ ไม่มีใครห้าม เออ รีบ ตาย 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 อยากตบเอคาช่องว่ะ
เอาเพื่อนไม่เปิดช่องด้วย
เอ้า
รถเลย
ในบอกไม่ถ่ายคลิป นี่แหละ carry ที่โหดที่สุด ไอ้นู่นอะเวลาของเต็มอะตีมังกรเป็นคลิปบ่า ตีคลิปป่าสองทีตายอะ มังกรตายอย่างเร็วเลย ห้าวะปิง อุ้ย ตายไหม อีกตายไหม โอ้ไม่ตายโอ้มีเลือดอะแย่ เอาแล้วทำไมไม่ฟาร์ม อย่าให้ carry มันเกิดปิง ไม่งั้นอีกตายแน่
ได้ครับได้ครับ
อุ้ย แรงเกิน ทำไมไม่ออกกันเวทอ่ะ
อ๋อร้อยของดีกว่า
เอ็งออกกันเวทเอ็งก็ชนะแล้วปิง แล้วมันได้ของชิ้นต่อไปคือเพื่อกลายเป็นเทพเจ้าไปเลย
เพื่อนร้อยได้
อุ้ย อุ้ย เกือบตายแล้วน่ะ โอ้พัน damage เวทเบาเกิน เฮ้อ carry มันโหดสุดในประเทศนี้แหละ สวย ได้ของแล้ว ทำไรอะปิงตีคลิปตัวเองเหรอ ไอตีคลิปตัวเองเหรอ ตอนนี้แค่เทพ ถ้าเมื่อได้ของอีกชิ้นไปใจโคตรเทพ ออกกันเวททิ้งด้วย ไม่กล้าสู้อ่ะเดี๋ยวตาย มาดิปิ้ง อุ้ย ไม่ตายอีกเหรอ โอ้ เอาไอ้นั่นมาโอ้แย่ เอาขวานมาโคตรเลวเลย
ขอถามหน่อยทำไมเอง
ทำไม ทำไมอะไร
ทำไมเองถึง
ฮะ ก็แครี่มันโหดไง อุ้ย เกือบตาย ปิ้ง ยา แพ้จบเลยเสียเวลา จบ คีบไม่ยิงป้อมอีก โอเค ป้อมแตกละ โอเคครับ เดี๋ยวตัดไปตาต่อไปเลยละกัน ไม่ต้องเคลียร์คลิป เต้ดิเฮ้ย โอเคครับ เดี๋ยวตัดไปตาต่อไปเลย โอเคครับ เริ่มเลย หวังว่าตานี้จะชนะนะแก๊ก1-1กันอ่ะ คงตีกันไม่ตายหรอก
ไม่ยากนะตอนนี้เพื่อน
เป็นไงเคยเห็นแก๊กป่าเพื่อนไหม โคตรโหดอะแก๊กป่า
จริง
อุ้ย ชึบ โคตรแม่นอะงือ มาดิ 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 มาดิปิ้ง มาดิ ปิ้ง อย่าไป <laughs> ตาย อุ้ย เออ ก็ skill แก๊กมันเป็น damage เวทอะก็ต้องออกของเวทดิ ตายซะ โอหัง ดึงป้อม เฮ้ย โอ้ป้อมตี ป้อม damage แรงกว่าเองไอ้ปิง ไม่ออก ออกจากเกาะเวท มาดิปิง อุ้ยดึงกีบอีก มันรู้นะเองจะดึงอ่ะ <laughs> ดูดพอกัน ปิงจะไปไหน อย่าหนีดิโอเหลี่ยมโคตรเหลี่ยม คลิปอัดอยู่ใช่ไหม เฮ้ย เออคลิปยังอัดอยู่ ตีป้อม แก๊กตีป้อม มาสิ มาดิ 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 ชึบ ดูด ไปเก็บเลือด โอ้ ดึงไม่โดนกี้โอ้แย่แย่แย่ อุ้ยมันมีอันตีแล้ว บอกว่า ไม่สน ไม่สนอะ ทำไมอ่ะ ไม่สนอะ เฮ้ยคีบตีมันได้ตายดิคีบ แล้วซื้อมาทำไมโล ดึงดึงโดนใจ ตาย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  ตาย 2-2แล้ว จบ4 นาทีไปแล้วไหม เคยเห็นแก๊กออกดูดเลือดป่ะพี่ ไม่ตายง่ายๆ โอ้กันเวทไม่เอ้ยดูดเลือดไม่มา คิดว่าตีป้อมแตกได้ก็ลองดู เอวบอยตายเลย ชึบ คิดว่าฆ่าได้ก็ลอง เอ้ย อันติไม่ทัน เอ้ย แล้วมันออกสเปียร์ เออ ไม่นะ คิดว่าตีป้อมแตกได้เหรอ ไม่โดนเฉย สวยได้ดูดเลือดแล้ว ก็สวยดิพี่อย่างงี้ ไปไหนอะ ไปไหนอะ ขอบคุณที่ดึง ดึงอากาศทำไมอะปิง งงนะ ไป เอ็งเห็นเลือดมันขึ้นไหมปิง ก็มาเถอะกลัวหรอก ไม่กลัวหรอก อันตีมันคูดเอาเร็วจังว่า คิดว่ากลัวเหรอฮะ คิดว่ากลัวเหรออันตีไปสวย อังแตกแตก
ยิงเลยอะ
โทษป้อมอีก
นี่เองอัดคลิปอยู่
อืม จบ
จะได้ อยู่
ไม่ต้องตัดหรอกไม่รู้จะตัดอะไร ตายแล้วปิง ไม่นะมันมีอันตี อุ้ยเอ้ยมานะมานะมานะ มานะ เอ้ โอ้ เย่
สู้สู้
ไม่นะ เอ็งจบไม่ได้หรอกปิง เดี๋ยวออกแป๊บ
แล้วถ้าเป็น
เอาดึงทำไมอ่ะปิงช่วยไปหรอ ไม่โดนอีก ทำไรอ่ะปิง ทำไรอ่ะ มันจะจบไหมว่าวันนี้ ได้ แพ้อย่างง่ายได้ เฮ้ยทันบอกว่า เฮ้ยทัน ทันเฉย แน่จริงก็จบไม่ได้ดิปิง <laughs> อะไรอ่ะ เอาแล้วเดินไปหาไอ้นั่นอีก แพ้ จบแล้ว ไม่นะป้อม ไม่ ไม่ แพ้ โอ้โหแพ้สองตา โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสวัสดี